ห้าศูนย์แปดห้าศูนย์เก้า
บอกว่าว่าความฝันใหม่ว่าอีหยังก็ผมฟังบ่ถนัดเมื่อกี้
ฝันว่าไปเก็บบักแตง
ครับ
เก็บบักแตงแล้ว เอาบักแตงใส่ถุงหูหิ้วบัดแน่เอาบักแตงมาไว้แล้วเขาลักบักแตงบัดแน่ในถุงบักแตงนั้นมีกบอยู่ห้าโต ก็เลยว่า บักแตงมันไปกลมๆคือเลขศูนย์ก็เลยว่า แปดศูนย์เอ้ห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์แปด
กบกับ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พ่อเที่ยงจะพาพี่พาน้องเดินทางไปจังหวัดศรีเกษ เพื่อว่าไปติดตามตัวเลขกับปู่ยอดนะครับผมท่านผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมาเนี่ยแอดมินเขาว่าปู่ยอดโทรมาหาแอดมินตอน ช่วงวันที่หนึ่ง ประมาณสามโมงกว่าๆครับผมเนาะของวันที่หนึ่งเป็นหวยออกพอดี แอดมินของเฮาก็ได้เอาตัวเลขลงให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ปรากฏว่าเขาสามตัว เต็มๆครับท่านผู้ชมสองตัวล่างกับเขาครับผมเพราะว่าเพิ่นให้มาห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์เก้าเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นแล้วงวดนี้มื้อนี้ พอเที่ยงจะพาพี่พาน้องเดินทางไปติดตามตัวเลขกับปู่ยอดอีกครั้งหนึ่งหมอแหน่ได้ครับท่านผู้ชมใกล้ปีใหม่ละปู่ยอดอาจจะให้สามตัวตรงๆเป็นของขวัญปีใหม่เนาะครับผมเนาะไปครับท่านผู้ชมบ่ว่าหลายใหญ่ห่าง เดี๋ยวพอเที่ยงจะให้พี่ให้น้องไปติดตามตัวเลขกับแอดมินของเฮาฝ่ายจังหวัดศรีสะเกษก็คือช่องบ่าวที่หนุ่มอีสานใต้จะพาพี่พาน้องเดินทางไปหาปู่ยอดไปสอบถามจากปากปู่ยอดพร้อมๆกันเลยว่าเลขงวดของวันที่สิบหกธันวาคมนี่ปู่ยอดให้เลขเด็ดๆตัวใดมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องก่อนปีใหม่เนาะครับผมเนาะไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยครับผม
ครับสวัสดีครับปู่
ครับสวัสดีครับ
อ่าเป็นจังไงงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา ปู่รู้สึกว่าลังเลหลาย
ลังเลหลาย
เอ่อลังเลย่านบ่ออกเพราะว่ามันเคยออกผิดแล้วก็คือลังเลย่านมันบ่ออกก็ย่าน เอฟ ซี ที่เบิ่งแล้วมันบ่เข้าบ่ถูกจังซี่นะ
อ่า
ก็คิดว่าสิซื้อเอง
ปุ่นนะ
แล้วก็มาคิดไปคิดมามากันแม่นเจ้าของซื้อมันก็ผิดระเบียบ ก็เลยตัดสินใจโทรหาบ่าวที่
เมื่อเมื่อวาน
เมื่อวานสวยๆแล้ว
เมื่อวานผมลงไหน
อ่า
แม่นบ่
ลง
ลงปูโทรหาผมอยู่เก้าโมงสี่สิบหก
อ่า
ประมาณนั้นซ้ำผมตัดต่อคลิปแล้วกับประมาณสิบโมง ผมลงปูโทรหาผมเนาะ
อ่า
ฉะนั้น เอฟ ซี หลายคนหลายท่าน ผิดพลาดผิดหวัง ตั้งใจรอคอยมาทั้งงวด <laughs> สิดากันคือต้องด่าปู
อ่าก็ขออภัยนำเพราะว่าปูลังเลเอง
ครับ
อ่า
ข่าวว่าได้ตั้งแต่ต้นงวด
ได้นั่นได้แต่ต้นงวดอยู่
แต่ปูกับตัวผมตัว เอฟ ซี
ก็ บ่หารว่าว่าบ่หารว่าได้
เอ่อบ่ว่าบ่กล้าเพราะว่ามันผิดมาติดต่อกันสามงวดเนาะ
อ่ามันมันผิดมาติดต่อกันก็เลยคิดลังเลคิดย่าน
ครับ
ย่านมันบ่ถือ ในเมื่อมันในเมื่อมันบ่ถือก็เท่ากับว่าเฮาไปซ้ำเติมผู้ที่ เล่นเลขเล่นหวยกันเนาะ
โอ้ไอไอจากจากที่ความคิดของปู มันบ่แมน เพราะว่าเลขของปูหมู่ว่านที่ปูให้มานี่มันเข่าทั้งออมสินหาศูนย์เก้า แล้วก็เลขใหญ่เลขใหญ่ในปูปกติปูว่าได้แปดศูนย์ห้าแม่นบ่
ได้แปดศูนย์ห้า
แต่ว่าเอามาให้ผมนี่ห้าศูนย์แปด
แม่น
มันก็ยังเข่าทั้งบนทั้งล่างคือเก่า
เออ
ปูสิเอาแปดเอาห้าขึ้นหลักร้อย มันก็เข่า
ก็
บนล่างคือเก่า
ก็เลยได้เว้าบอกอยู่ว่ามันสิตัวใดสิอยู่หม่องใดนี่บ่ฮู้เด้อ
ครับ <laughs> มันอยู่ใสกระซัง
<laughs> อ่า
ยกเว้นเอาศูนย์มาเป็นหลักร้อยนะครับแอดกากราบขออภัยท่านผู้ชมกับปูน้ำเนาะนะครับกะมื้อนี้กะมาออกสัญจร เห็นแต่รถเอ่อเห็นแต่สลากเขาออกสัญจรผมมาตามปูอยู่คุขันนะครับปูมาอัดเพื่องเอ่อ เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายเนาะท่านผู้ชมเนาะนะครับกะเอ่ออัดเพื่องอยู่นี่ไกลเติบอยู่นะครับเป็นจังไดงวด วันที่สิบหกนี่โทรหาผม
ก็งวดวันที่สิบหก ก็เอาให้เบิ่งเป็นขวัญตาก็จะท่านฝ้าวซื้อให้พิจารณาก่อน
ไหวมันบ่บ่แม่นแล้วสิมาเป็นควันตาบ่ได้
อ่า ก็ฝันต่องวดอยู่ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ
ฝันว่าเพิ่นพา ไปต้มเหล้า บาดนี้ ต้มเหล้า ว่าโอ้ยต้มเหล้าเสียมาเฮ็ดเลขเฮ็ดเบอร์ได้จังได โอ้ยหม้อต้มมันก็เป็นเลขหกเพิ่นว่า
เอา
น้ำไหลน้ำเหล้าไหลออกก็เป็นเลขสามเพิ่นว่าจังซี่
อ๋อ
ก็เลยเอากันจังซั่นหกสามแม่นบ่ก็แล้วแต่เพิ่นว่า
ผู้ผู้ผู้ใดผู้ใดเอ่อปานเห็นผู้ใดนำผู้
อันนี้ฝันเห็น พวกที่จมน้ำตาย จมน้ำตายในเขื่อนห้วยตะชูนั่นล่ะ
ครับ
แต่งวดก่อนนั่นฝันเห็นหลวงหลวงตาหลวงตา หลวงตาวัดวัดผู้เมฆ
ครับ
เพิ่นมาบิณฑบาต ว่าโอ้ยหลวงตามาบิณฑบาตในป่าในดงจังสี่เฮ็ดจังได้มันสิไป มีข้าวสุกใส่อาตมาบ่ได้มาบิณฑบาตเอาข้าวสุกดอกอาตมาบิณฑบาตเอาข้าวเปลือก
อืม
บัดนี้ก็เลยเพิ่นอุ้มบาตรมาสองอัน
อ๋อ
ว่าบาตรสองอันเป็นเลขแปดฝาบาตรตักข้าวใส่บาตรเป็นเลขศูนย์
ครับ
เจ้าหัวเป็นเลขห้าว่าซั่น
อืม
ก็เลย
ก็เลยได้แปดศูนย์ห้า
ได้แปดศูนย์ห้า
ครับ
แต่ว่าบัดย่ำบอก คันบอกแปดศูนย์ห้าย่านบ่ได้เลขล่าง
อ๋อ
ก็เลยบอกห้าศูนย์แปด
อ๋อ
เออบอกห้าศูนย์แปดเพื่อเพื่อซื้อห้าศูนย์แปดแล้วก็โต๊ด แล้วก็ไปซื้อเลขล่างบนไว้ศูนย์แปดใส่ศูนย์หนึ่งสี่นะ
อื ม เพราะว่าเออมันมันออกคลิปจ่อโพดนะปู เอ่อเพราะว่าผมตอบเอ่อคอมเมนต์ของ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาว่าปูฝันหรือยังผมก็ตอบ เอฟ ซี ไปว่าปูฝันแล้วแต่บ่ได้ตัวเลขซึ่งจริงๆนี่ปูนี่ได้แต่ว่าปูตัวเฮา
ได้บอกกล้าบอก
บ่แม่นความผิดของแอดนะครับท่านผู้ชมสีดากะดาปูเด้อเออ
ได้แหละแต่ว่าบอกกล้าบอกเพราะว่าบอกไปมันผิดเนาะ
เออนั่นทีเหรอเวลาอ่านเฮาเอ่อ เอฟ ซี ว่าจังไหน เอฟ ซี ลองลองคอมเมนต์มาเบิ่งสิผิดสิถูกก็อย่าอย่าว่ากัน ได้บ่ อืมให้ให้ให้ปูบอกตลอดสิผิดสิถูกมันสิเข้าสิหลุดก็เรื่องของเลขนะครับ เอฟ ซี ลองคอมเมนต์มาเนาะนะครับอืมก็คือว่าแอดถามว่าสิให้บอก ตลอดเลยหรือว่าถามมันผิดหลายๆปูสีเศร้าจังสี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดสิเอาคอมเมนต์มาให้ปูเอ่อเป็น ไอ้ยังล่ะ ก็คือให้ปูอ่านนะครับว่าเอ่อ เอฟ ซี นี่เรียกร้องให้ เอ่อปูลงสู่งวดมันสีผิดสีถือกระสร้างนะครับเพราะว่าบางบางงวดมันอาจสีมาคืองวดเมื่อกี้อ่ะ สามตัวนะ เนาะนะครับอืมก็ลองลองคอมเมนต์มานะครับท่านผู้ชมนะครับก็งวดนี้ก็คือปูวานะครับฝันใดเลขยังก็หกสาม
หกสาม
เป็นเป็นเป็นฝันต่องวด
ฝันตรงว่าฝันเมื่อคืนนะตัวนี้
เอาลองลองเว่าเมื่อกี้มันมันอาจสีบ่ทันชัดเจนปูเว่าอีกอีกรอบหนึ่งครับ
ฝันว่าเขาพาไปต้มเหล้าเด็ด ก็คือ
เขานี่คือไผ่
เอ่อก็คนที่มันจมน้ำตายคนปางกู คนบ่เต็มบาทดอก
อ๋อเป็นเป็นผีแม่นบ่
เออเป็นผี
ครับ
มันว่าปูไปเสียผ้าไปต้มเรา
ครับ
เอ่อต้มเราแล้วต้มเฮ็ดหยังโอ้ยต้มไปจำหน่ายจ่ายแจกโอ้ยเฮาบ่แม่นเรื่องสิไปจำหน่ายจ่ายแจกปานนั้น
อืม
เฮาก็ อาศัยความฝันเฮ็ดเลขเฮ็ดเบอร์การบอกเลขบอกเบอร์เฮาสิบอก พี่น้อง โอ้ยเพิ่นว่าไอ้หมอต้มมันก็เป็นเลขหกเพิ่นว่า น้ำไหลออกสามปองก็เป็นเลขสามตัวเพิ่นว่าจังซี่
อืมผีผีผีจะคนเดียวบ่ครับ
โอ้หลาย
ผีหลาย
เออ
ผีในต้มเรากินแม่นบ่
ต้มเหล้ากิน
นะครับนี่ก็เป็นแนวทางต่องวดเนาะปู
เป็นแนวทางให้
เอ่ อ ก็ก็คิดว่าบ่น่าจะผิดพลาดนะเพราะว่าเอ่อเป็นผีมาบอกนะ
ก็ มันยืนยันบ่ได้นั่นล่ะ
เออเอา
แต่ว่าขันเว้าน้ำใจปูปูก็ว่าศูนย์ยังมาอยู่แต่ว่าสิเป็นศูนย์หกสาม
ศูนย์ยังมาอยู่
แต่ เออศูนย์ยังมาอยู่แต่ที่นี่ในเมื่อเขาบ่ได้บอกเป็นเลขศูนย์ เขาก็บอกแต่หกสาม
หกสามเออไอไอที่คำเว่านี่คือว่า หม้อต้มเป็นหกนี่บอกบอกเป็นตัวเลขเลยแม่นบ่
แม่นหม้อต้มมันเป็นเลขหกได้ปู
เออ
น้ำไหลออกสามทางเป็นเลขสาม
อ๋อ
ประมาณสี่
แต่แต่ปูนี่มั่นใจว่าศูนย์มันยังมาอยู่
ศูนย์มันยังมาอยู่เพราะว่าได้ศูนย์ให้มันแหมได้ศูนย์ว่าโอ้ยสิบอกเลขกับบ่บอกเนาะมึงยังสิมาบอกแนวนี้อยู่ว่าซั่นนะ
ว้า อ๋อ ยังยังศูนย์ให้มันอยู่
ยังศูนย์ให้มัน
อ่าบางบางคนภาษาคนไทยอาจสิบ่บ่เข้าใจว่ายังศูนย์คือคือเครียดว่าซั่นเถาะ
เออ
เอ่อ <laughs> เครียดให้ผีนะครับอืมก็ยังคิดว่าถ้าเป็นหมอก็เป็นศูนย์ ศูนย์หกสาม
แม่นแม่น
นอปู นะครับอืม
แต่ก็คือ อย่าอย่าท่านเอาศูนย์ใส่เถอะเอาเอาหกสามไว้ก่อน
เอาเอาเลยหกสามนะครับปูปูเต่าฟันแล้วก็ฝ่าโทรหาผมเด้อ <laughs> เอฟ ซี ที่ด่าผมอีกนะปูเออเพราะว่า
ก็รอเบิ่งใกล้สิออกอีกเบิ่งก่อนก็ได้
ไก่หรือกลางๆก็เอาหมดหรอปู
เออ ให้ฝันอีกจักเทื่อเถอะ
ครับอืมเพราะว่ามันผิดพลาดแล้วงวดเมื่อกี้
เออ
ถ้าปูเว้าแบบเสียงเสียงเว้านี่ผมว่าโอ้ยลงเพื่องปูนั่นงวดนี้พอเลยนะครับอืม อืมฉะนั้นกะงวดนี้เนาะปูกะเอาเอาเอาไปใส่ไปในทางอีกเนาะปูยอดกับบ่ฮู้ว่ามันเลขมันสิออกตัวใดนะครับก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับสิเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะปูเนาะ นะครับงวดวันที่หนึ่งเอ่อสิบหกนี่ขอบคุณปูหลายๆครับผมครับสวัสดีครับปู
เออ
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับนี่ก็เป็นเลขของปูยอดนะครับในงวดวันที่สิบหกธันวาคมนะครับ ซึ่งปูฝันว่าผี นะครับพาไป เบิ่งเขาต้มเหล้านะครับปูก็เลย
ผ้าต้มบ่ได้เบิ่งดอกผ้า
ฮะต้มเลยนะครับพาต้มเหล้าเนาะนะครับปูบอกว่าผีพาต้มเหล้านะครับปูก็บอกว่าโอ้มันบ่แม่นนิสัยของปู นะครับปูเพราะว่าปูเพิ่นบ่กินเหล้านะนะเออเพิ่นก็ยังยังศูนย์ให้ให้ผีอยู่เลยนะครับมาส่วนเฮ็ดเรื่องที่บ่บ่เข้าทากับปูนะครับเอ่อถ้าเป็นตัวเลขปูบอกว่าเอาอยู่นะครับผีก็เลยบอกว่า เอ่อสิเอาตัวเลขมันก็หม้อต้มมันก็เป็นหกนะครับน้ำไหลออกสามทางมันก็เป็นสาม <coughs> นะครับฉะนั้น เลขบอกอ่าผีบอกนะครับว่าเป็นหกสามนะครับปู
อ่าแล้ว
ปูก็เลยเอ่อ เอ่อได้ได้บอกเป็นตัวเลขมานะครับหกสามเนาะนะครับท่านผู้ชม
เห็นบ่าวที่ว่ามีผู้สิอยากเว้านำกับปู่ยอดก็เลยปู่ยอดได้โทรมา
นะครับก็เลยให้ท่านผู้ชมเอาไปใส่เป็นแนวทางนะครับในงวดวันที่สิบหกนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อนะครับผม
ติดตามปู่มาตั้งแต่